วันที่ไม่ได้ลง detail เอาความจริง
เอาความจริงก่อน เอาความจริงก่อนเอาความจริงก่อน
ความจริงกูโกรธมึงกับอีหมอมากกูโกรธมากกูโกรธที่สุดทุกคนมันแบบมันโมโหมากแล้วคือแบบ คือวันนั้นอะ กูทุกคนดิฉันเตรียมพร้อมมากเตรียมพร้อมโดยการโกหกสามีว่าเนี่ยเป็นไข้จะนอนแล้วนะแบบรู้สึกแบบปวดหัวไม่ค่อยสบายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าคือจะให้มันตายใจไงว่าแบบอ๋อเมียไม่แอบมาดูคอนแน่เลยอะไรอย่างนี้ มันก็เลยยื่นยามาให้เป็นยาแก้แพ้กับยาพาราเราก็เลยว่ากินแค่พาราก็พอ เพียงแต่กูกินเม็ดเหลืองนะกูหลับแน่อะไรอย่างนี้ทีนี้ รู้ไหมสาย ที่หูฟังอะฉันซ่อนไว้ในนี้แก
อืม
ซ่อนไว้ในนี้
เป็นเสื้ออย่างดีกลัวมันหลุดออกมาเดี๋ยวผัวจับได้ <laughs> เดี๋ยวผัวจับได้
หูฟังอ่ะฉันซ่อนไว้ในนี้ในชุดชั้นในทุกคนทุกคนคิดดูว่าฉันพร้อมขนาดไหนในการดูคอน
อืม
ตูนูคิดถึงเหมือนกัน ฉันพร้อมมากฉันใส่หูฟังไว้ในนี้แล้วฉันก็ไปนอน แล้วตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยตั้งนาฬิกาปลุกดีบ่าวะอะไรเงี้ยอ่ะไม่ตั้งหรอก เดี๋ยวก็คงแบบตื่นอะไรเงี้ยถ้าหายแบบทีมงานก็คงจะโทรมาอะไรเงี้ยคิดนะ แล้วทีนี้หลับตอนทุ่มครึ่ง คือคิดว่าหลับ ทุ่มครึ่งสักสองทุ่มจะตื่นขึ้นมาเออสักสองทุ่มคงตื่นขึ้นมา ทีนี้ทุกคน ตื่นมาอีกทีได้ยินเสียงโทรศัพท์สั่นกรึดกรึดกรึดคือแบบเอ๊ะเอ๊ะ เอ้า เป็น โบนี่เซตส่งคลิปส่ง photo เลยแบบป๊าดตีหนึ่ง คือแบบแค่นั้นแหละเพราะแบบ กูเลยไปดูในแชทข้อความ missed call ไม่มีสัก missed call ทุกคนแบบตาลมึงอยู่ไหนคอนดีมากเลยมึงอะไรเงี้ยไม่มีอ่ะ ไม่มีข้อความแบบตาลมึงหลับเหรออะไรเงี้ย
มีตาหลับเนี่ยคือมีแต่มันไม่เห็นฉันส่งข้อความกับหมอเยอะมากในกลุ่ม มันไม่เห็นหมอใส่ตาแบบเออเนี่ยหลับแน่เลยนู่นนี่นั่น ไม่มีแต่ทุกคนต้องเข้าใจว่าน้องขึ้นตั้งแต่ต้นปกติอะถ้าตาลไม่มาตอนน้องขึ้นอะสมมติสักแบบ3 ทุ่ม4 ทุ่มที่น้องมาก็จะพิมพ์หาแต่คราวนี้น้องขึ้นตั้งแต่ต้นเราก็มัวแต่หวีดแล้วก็กลัวหลุด moment ทุกคนเข้าใจไหมคือ moment มันแบบละเอียดยิบมากอะละเอียดยิบจนแบบตาลเก็บไม่หมดเก็บ moment ไม่หมด แล้วก็กะว่าเออปกตินางก็พลาดคอนอยู่บ่อยๆนางก็จะฟินย้อนหลังบ่อยๆทุกคนก็รู้ใช่ไหม
แต่ไม่ใช่คอนนี้เพราะว่าคอนนี้มันห่างการดูคอนมาหลายวันมากเออ นั่นแหละขึ้นมาก็เลย
คือฉัน <laughs> แล้วนางก็แล้วฉันก็คิดว่าเออเดี๋ยวตาลก็คงมาดูย้อนหลังแล้วเดี๋ยวจะเมากันนี่ก็คิดฉันก็คิดฉันก็แบบอ่ะโอเคฉันก็รอสายๆก็ทำงานทุกคนนึกออกปะโทรไปก็ไม่รับอ่ะสงสัยยังดูไม่จบนางก็มาตามไหนช็อตไหนช็อตไหนตอนแรกก็ยังไม่ได้งอนมากทุกคนตอนแรกยังไม่งอนมากตอนแรกแบบตอนไหนแกตอนไหนอะแท็กคลิปมันไม่มีเสียงแกอย่างงู้นอย่างงี้ก็ยังพิมพ์มาฉันก็แท็กอันนี้อันนั้นอันนู้นอันนั้นสักพักพอดูคอนงอนกูเฉยเลยกูเอ้า นี่ฉันงง
ก็คอนมันดีมากทุกคนคือคอนมันดีมากจนเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้ากูเบิ้งพร้อมทุกคนอ่ะมันต้องสนุกมากๆแน่เลยแบบคิดอย่างเงี้ยเฮ้ยกูแบบเสียใจอ่ะเป็นคอนที่แบบเราเสียใจมากเขาแบบเสียใจเขาแบบ กูไห้อ่ะมึงคิดเบิ้งแป้งกูนั่งไห้ <laughs> คิดว่า ทุกคนคิดดู
วัน โอ้
ทุกคนคิดดู
เนี่ยแล้วฉัน
ฉันดูย้อนหลังฉันไห้
ก็ไม่ได้คิดขนาดนั้น
อ่ะ เพราะว่าคอนมันดีมา
แกคิดดู นี่คือฉันก็ไม่ได้คิดขนาดนั้นนึกออกไหมแล้วด้วยงานก็เยอะแล้ววันนั้นก็งานก็เข้าคืองานเข้าด้วยแบบงานไม่ได้นอนคืนนั้นนะฉันจำได้เลยคืนนั้นฉันไม่ได้นอนฉันนอนตี
ก
4:30ถ้าไม่ได้นอนอ่ะเพราะว่าต้องตื่นเช้ามาทำงานอีกแล้วก็ประชุมอะไรเงี้ยแล้วฉันก็งงฉันก็กะว่าเออเดี๋ยวฉันประชุมเสร็จเดี๋ยวฉันจะโทรเมาส์ก็คือจะโทรเมาส์ปกติอะเวลาดูคอนจบก็จะว่ามึงอย่างงี้ จะโทรเมาส์ก่อนเพราะบางอย่างมันออกอากาศไม่ได้ทุกคนเข้าใจไหมเราก็จะแบบเมาส์กันแบบหลังบ้านอะไรอย่างนี้ก่อนแล้วเราค่อยเออเดี๋ยวตอนเที่ยงมาไลฟ์กันปรากฏเงียบมิด มิดแบบมิดมิดอะทุกคนไม่มีอื้อไม่มีแอะไม่มีอะไม่มีอะไรไม่ถามว่าน้องตื่นยังไปไหนอะไรยังไงเงียบ แกโมซี่ถามว่าแม่ตาลงอนย้อนหลังตี โอ
ทุกคนฉันดูร้องฉันดูคอนไปแล้วฉันร้องไห้เนี่ยมันดีมากคือ
้
moment มันดีมากคอนมันดีมากนุกไปทุกคนแบบน่ารักว่าฉันฟังแล้วฉันไห้อ่ะทุกคนฉันไห้อ่ะจะแบบป้าถ้าดูพร้อมเพื่อนๆดูพร้อมทุกๆคนอะไรเงี้ยก็คงจะแบบ
ตอนนี้
มีความสุขมากเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ย
น้ำหนาวบอกว่าอารมณ์มนุษย์เมนมนุษย์เมน
เออ เป็นจริงแหละน้ำหนาว
เป็นเมน